สวัสดีค่ะวันนี้แสงธรรมนำใจนำนิทานธรรมก่อนนอนมาเล่าให้ฟัง เรื่องนางพยากาเผือก แล้วเกี่ยวพันยังไงกับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เหตุใดจึงเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานลอยกระทง พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ เรื่องนางพยากาเผือกนี้เป็นตำนานพื้นบ้านไทยภาคกลางที่พยายามอธิบายความเกี่ยวพันของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ซึ่งเชื่อกันว่าในภัทรกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สั่งสอนมนุษยชาติห้าพระองค์ คือพระกกุสันโธ พระโคนาคม โน พระกัสสปะ พระสมณโค ดม และพระศรีอริยเมตไตร ปัจจุบันเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ มีระยะเวลา ห้าพัน ปีต่อไปก็จะถึงศาสนาพระศรีอริจนสิ้นภัทรกัปนี้ ตอนจะสิ้นภัทรกัปสังคมจะเสื่อมเป็นกลียุค แล้วเกิดไฟบรรลัยกันล้างโลกขึ้นครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม ตำนานเรื่องนางพยากาเผือกนี้ ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ในพุทธประวัติ เพียงนำชื่อพระพุทธเจ้ามาเกี่ยวข้องบางตอนโดยใช้วิธีอธิบายแบบลากเข้าความ ซึ่งอาศัยเสียงของคำที่ใกล้เคียงกัน เนื้อเรื่องจึงเป็นจินตนาการของคนโบราณ ที่สร้างเรื่องราวขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง เพื่ออธิบายสาเหตุของพิธีลอยกระทง ซึ่งในบางท้องถิ่นอาจจะมีเรื่องราวแตกต่างกันไป มีเนื้อเรื่องดังนี้ นางพยากาเผือกทำรังอยู่บนต้นไม้ ใกล้ฝั่งน้ำมีไข่ห้าฟอง ครั้งหนึ่งเกิดพายุและฝนตกหนัก ได้พัดต้นไม้โค่นลงแม่น้ำ ไข่ทั้งห้าฟองของนางพยากาเผือกลอยกระจัดกระจายไปตามกระแสน้ำ ฟองที่หนึ่งแม่ไก่เก็บได้ ฟองที่สองนากเก็บได้ ฟองที่สามเต่าเก็บได้ ฟองที่สี่วัวเก็บได้ส่วนฟองที่ห้าราชสีห์เก็บได้ สัตว์ทั้งห้าก็นำไข่ไปกกจนเกิดเป็นตัว เมื่อไข่ฟักเป็นตัวกลับกลายเป็นเด็กชายทั้งห้าคน และสัตว์ที่เลี้ยงดูเด็กทั้งห้าก็ตั้งชื่อตามลำดับดังนี้คือ กกุสันโธ โคนาคมโน กัสสปะ โค ดม และศรีอาริยะเมตไตร ครั้นเจริญวัยเด็กทั้งห้าก็พยายามถามหาพ่อแม่เดิมของตน สัตว์ที่เป็นแม่เลี้ยงก็เล่าได้แต่เพียงว่าเก็บไข่ที่ลอยน้ำมา เด็กทั้งห้าจึงลาแม่เลี้ยงติดตามหาพ่อแม่เดิมของตน แต่ละคนต่างก็เดินทางพเนจรติดตามหาพ่อแม่เลียบริมฝั่งแม่น้ำ ในที่สุดได้เดินทางมาพบกันและได้ไต่ถามความเป็นมา ซึ่งทุกคนต่างก็ทราบว่าตนเกิดจากไข่ลอยน้ำเหมือนกัน และเกิดในวันเดียวกัน เป็นที่อัศจรรย์ใจนัก ก็เลยคิดว่าน่าจะมีแม่เป็นคนคนเดียวกัน จึงร่วมเดินทางติดตามแม่ด้วยกันทั้งห้าคน เด็กทั้งห้าได้สืบเสาะหาแม่เท่าใด ก็ไม่มีใครทราบ จึงทำพิธีเซ่นสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บอกทิศทางติดตามแม่ ด้วยบุญบารมีของเด็กทั้งห้านางพยากาเผือกซึ่งตายไปแล้วเกิดเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ ก็มาปรากฏตัวให้เห็น และบอกว่าตนเป็นแม่เด็กทั้งห้านางได้บอกสาเหตุที่ลูกได้พลัดพรากกันเมื่อครั้งเกิดพายุใหญ่ เด็กทั้งห้าจึงถามว่าพวกเขาอยากจะตอบสนองคุณมารดา จะกระทำได้โดยวิธีใด นางพยากาเผือกจึงบอกว่าในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พลัดพรากกัน ให้ลูกทำกระทงลอยน้ำไปหาแม่ โดยนำไข่สัตว์มาใส่ในกระทง และนำได้มาทำเป็นรูปเครื่องหมายตีนกา จุดไฟลอยไปตามน้ำพระคงคากระทงจะไปถึงแม่ หลังจากนั้น เด็กชายทั้งห้าก็ทำกระทงลอยน้ำ ในวันเพ็ญเดือนสิบสองทุกปี และผู้คนอื่นๆต่างก็ทำกระทงลอยน้ำตามเด็กทั้งห้าจึงมีการทำพิธีลอยกระทงสืบมา จบแล้วค่ะ หวังว่านิทานธรรมก่อนนอนนี้จะมีประโยชน์ สำหรับคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ